นี่คือรีโมทของรถ อี วี NETA ขณะใช้งานขึ้นเตือนบนหน้าจอว่าแบตเตอรี่อ่อน ร่องตรงนี้นะครับ ใช้ไขควงแบนงัด นี่ออกแล้วครับ จะต้องถอดน็อต เป็นสกรูหัวแฉกสองตัว ยกแผ่นปริ้นออกมาครับ โดยการเปิดล็อกตรงนี้นะครับ ใช้ไขควงงัดนิดหนึ่งแล้วล็อกมันจะหลุดออกมา นี่หลุดแล้วครับ เมื่อเรา เปิดดูข้างหลังเราจะเจอนี่ครับ แบตเตอรี่ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง เบอร์นี้หาไม่ยากครับ อันนี้คือราคา ยี่สิบ บาท กดให้ดังคลิก นี่ให้ให้สุดนะครับ วัดอีกทีหนึ่งว่า ไม่ได้หยิบผิดเอาตัวเก่ามาใส่นะครับ สามจุดสามสี่ โอเคครับ แสดงว่าถูกตัว ส่วนที่เป็นทองทองตรงกับขั้วที่เป็นเขี้ยวเล็กๆอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้คือขั้วบวก ส่วนตรงกลางคือขั้วลบ แล้วก็ให้ตรงกันนะครับ ถ้าตรงกันเนี่ยสังเกตดูรูน็อตจะอยู่ในตำแหน่งพอดี ประกบเข้าที่เดิมนะครับ โดยดูให้บ่าที่เป็นร่องตรงกัน กดปุ่มเปิด โอ้โห ทำงานแล้วครับ กดปุ่มปิด